ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับน้องๆวันนี้นะครับน้องพี่ก็จะมาสอนซื้อตัวละครได้ด้วยเหรียญโก้นะครับน้องๆก็คือมีคนถามมาเยอะมากนะครับน้องว่าทำไมยังซื้อไม่ได้นะครับน้องเราก็จะซื้อได้วันไหนนะครับน้องกิจกรรมตลาดมืดจะมาหรือเปล่านะครับน้องๆวันนี้มีคำตอบแน่นอนนะครับน้องๆก็คือตัวละครซื้อได้ด้วยเหรียญโก้นะครับน้องๆตอนนี้สามารถซื้อได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะเดี๋ยววันนี้นะครับน้องๆเดี๋ยวพี่จะมาสอนซื้อแล้วกันนะครับเนาะว่าสามารถซื้อได้ยังไงวิธีการซื้อนะครับเนาะแล้วก็แต่ละขั้นตอนนะครับเนาะต้องทำยังไงบ้างนั่นเองครับผมเนาะแล้วก็วันนี้นะครับเนาะพี่จะมาซื้อให้ดูเลยนะครับผมน้องว่าสามารถซื้อได้จริงๆนะครับเนาะซื้อได้ยกเซิร์ฟด้วยนะครับผมน้องเออก็จะประมาณเลยนะครับเนาะเพราะว่าเห็นหลายคนนะครับเนาะมาคอมเมนต์เหลือเกินนะครับผมน้องว่าตัวละครซื้อได้ด้วยเหรียญโกเมื่อไหร่นะครับเนาะแล้วซื้อได้ยังไงนะครับผมน้องวันนี้นะครับเนาะมีคำตอบแน่นอนนะครับผมน้องก็ไม่ต้องห่วงนะครับเนาะแต่ก่อนที่จะไปซื้อตัวละครฟรีๆนะครับผมน้องวันนี้นะครับพี่ก็มีกิจกรรมดีๆมาให้เล่นเหมือนกันสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าเป็นสายฟรีนะครับเนาะไม่เคยเติมเพชรเลยนะครับน้องวันนี้นะครับเนาะพี่ก็จะมาเติมเพชรให้ละกันนะครับน้องเราก็แจกตัวละครให้ด้วยนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนที่เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์แล้วกลับมาคอมเมนต์ได้เลยนะครับถ้าคลิปนี้นะครับเนาะมีคนดูนะครับน้องเกิน หมื่นห้าพัน คนดูนะครับก็รับไปเลยในส่วนของบัตร Garena มูลค่า สองร้อย บาทกับตัวละครเอ็กหลอกหนึ่งตัวนะครับน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็ถือว่าถ้าใครอยากได้นะครับน้องก็สามารถคอมเมนต์แล้วก็กดไลค์กดแชร์ได้เลยนะครับเนาะว่ากดไลค์กดแชร์แล้วนะครับน้องมาคอมเมนต์แบบนี้ได้เลยนะครับเนาะมาทุกคนเรามาเข้ากิจกรรมกันเลยดีกว่านะครับเนาะก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับว่าตัวละครนะครับสามารถซื้อได้ด้วยเหรียญกอโรยอลนะครับน้องก็จับประมาณเลยนะครับเนาะก็คือหลายๆคนถามมานะครับเนาะว่าซื้อได้จากไหนนะครับน้องเพราะว่าตอนนี้นะครับเนาะยังซื้อไม่ได้ในเซิร์ฟไทยนะครับน้องเพราะว่ายังไม่ได้อัปเดตเข้ามานะครับเนาะแต่ถ้าว่าใครที่เล่นเซิร์ฟเวียดนามตอนนี้นะครับน้องสามารถซื้อได้แล้วนะครับเนาะในทางด้านของเหรียญกอรอย่อเลยนะครับน้องนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับน้องก็สามารถซื้อได้นะครับน้องก็คือเป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะก็ แปดพัน กอรอย่อเท่านั้นนะครับน้องนี่เลยนะครับเนาะเดี๋ยวพี่ซื้อให้ดูนะครับน้องนี่เลยนะครับเนาะว่าสามารถซื้อได้จริงๆนะครับน้องก็ดีใจด้วยละกันนะครับเนาะสำหรับน้องคนไหนนะครับที่เล่นเซิร์ฟเวียดนามนะครับน้องตอนนี้สามารถซื้อได้แล้วนะครับน้องนี่เลยนะครับเนาะก็กดซื้อไปแบบนี้เลยนะครับน้องก็ซื้อได้จริงๆซื้อได้ยกเซิร์ฟด้วยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับน้องแล้วก็วันที่อัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับน้องได้ข่าวมานะครับเนาะว่าจะอัปเดตเข้ามาในเดือนนี้นะครับน้องก็เป็นเดือนมกรานะครับเนาะนี่เลยนะครับน้องพี่ซื้อทุกตัวมาแบบนี้เลยนะครับเนาะซื้อแบบทุกตัวไปเลยแล้วกันนะครับน้องนี่เลยนะครับเนาะก็คือหนึ่ง ไอ ดี นะครับเนาะสามารถซื้อได้ทุกตัวแบบนี้เลยนะครับน้องก็ฝากกันด้วยละกันนะครับเนาะสำหรับน้องคนไหนที่แบบว่ายังไม่เข้าใจนะครับน้องก็คือกิจกรรมนะครับเนาะอัปเดตเข้ามาแล้วนะครับน้องแต่เสียดายนิดนึงนะครับเนาะยังไม่ได้อัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟแล้วนะครับน้องเพราะว่า ตอนนี้นะครับเนาะกำลังอัปเดตเข้ามาทีละเซิร์ฟนะครับวงน้องก็คือเซิร์ฟบราซิลอัปเดตเข้ามาแล้วนะครับเนาะเซิร์ฟอินโดอัปเดตเข้ามาแล้วนะครับวงน้องก็คือเซิร์ฟอันนี้ก็อัปเดตเข้ามาแล้วนะครับวงน้องก็เป็นทางด้านของเซิร์ฟเวียดนามนะครับเนาะต่อไปนะครับวงน้องก็เป็นทางด้านของเซิร์ฟไทยของเรานะครับเนาะนี่เลยนะครับวงน้องพี่ซื้อทุกตัวนะครับเนาะพี่ซื้อแบบว่าทุกตัวมาให้ดูแบบนี้เลยนะครับเนาะว่าสามารถซื้อได้จริงๆนะครับวงน้องก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็คนที่ถามมานะครับวงน้องว่ากิจกรรมตลาดมืดนะครับเนาะจะอัปเดตเข้ามาวันไหนนะครับเนาะจะมีหรือเปล่านะครับวงน้องพี่ขอตอบไว้ตรงนี้เลยนะครับเนาะว่ากิจกรรมตลาดมืดนะครับวงน้องมีแน่นอนนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของกิจกรรมตลาดมืดตัวใหม่นะครับวงน้องที่แบบว่าลดสูงสุดนะครับเนาะถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับวงน้องก็เป็นซื้อตัวนี้เลยนะครับเนาะใครที่แบบว่ากำลังสะสมเพชรตอนนี้นะครับวงน้องรีบเลยนะครับเนาะรีบสะสมไว้เลยนะครับวงน้องเพราะว่ากิจกรรมตลาดมืดตัวนี้นะครับเนาะมีของฟรีเยอะแยะมาใช่ไม่ใช่ของฟรีเสียก็คือเป็นของถูกนะครับวงน้องเยอะแยะมากมายเลยนะครับน้องก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสุดจริงๆนะครับวงน้องกับกิจกรรมตลาดมืดตัวใหม่นะครับเนาะที่แบบว่ากำลังจะอัปเดตมาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับวงน้องก็เป็นกิจกรรมตลาดแห่งความมืดตัวนี้เลยนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นสองชุดนี้นะครับวงน้องที่แบบว่ากำลังจะอัปเดตเข้ามานะครับวงน้องก็แบบว่าสุดสวยมากๆเลยนะครับวงน้องแล้วก็เอฟเฟกต์นะครับเนาะก็อลังการงานสร้างมากๆด้วยนะครับวงน้องก็ถือว่าถ้าใครอยากรู้นะครับเนาะว่ากิจกรรมในตลาดมืดนะครับวงน้องเดี๋ยวพี่จะรีวิวแล้วกันนะครับวงน้องรีวิวในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับเนาะก็จับประมาณเลยนะครับวงน้องเดี๋ยวพี่รีวิวให้ดูแล้วกันนะครับเนาะว่ากิจกรรมในตลาดมืดนะครับเนาะหรือว่าของที่วางขายในกิจกรรมตลาดแห่งความมืดนะครับวงน้องมีอะไรมาขายบ้างนะครับเนาะแล้วก็แต่ละอันนะครับเนาะจะแรแค่ไหนเองครับวงน้องเออก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็เดี๋ยวพี่จะเข้าให้ดูแล้วกันนะครับเนาะมาเรามาลุ้นกันดีกว่านะครับเนาะว่าพี่จะได้ส่วนลดเท่าไหร่นะครับวงน้องมาเดี๋ยวพี่จะสุ่มส่วนลดก่อนนะครับเนาะขั้นแรกเราต้องสุ่มส่วนลดก่อนนะครับวงน้องพี่จะได้เท่าไหร่นะครับเนาะเพราะว่าลดสูงสุดถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเนาะโอ้โหพี่ได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับวงน้องก็คือเมื่อเข้ามานะครับเนาะก็จะเจอแต่หน้าตาแบบนี้นะครับวงน้องก็คือชุดตัวนี้นะครับเนาะอยู่ที่สองร้อยเก้าสิบเก้านะครับวงน้องเราก็พี่บอกเลยนะครับเนาะมีชุดตัวนี้ด้วยนะครับวงน้องเราก็บัตรเพชรบัตรปืนบัตร อีโว นะครับวงน้องมีแน่นอนนะครับเนาะแล้วก็มีชุดเยอะแยะมากมายนะครับวงน้องเราก็มีไอวอลด้วยนะครับวงน้องมีกางเกงตัวนี้นะครับเนาะแล้วก็มีรองเท้าตัวนี้ด้วยนะครับเนาะก็จับประมาณเลยนะครับวงน้องแล้วก็เมื่อสลับหน้ามานะครับวงน้องก็จะเจอกับนี่เลยนะครับวงน้องก็เป็นชุดตัวนี้นะครับเนาะบัตรเพชรบัตรปืนบัตรอีโวมีแน่นอนนะครับวงน้องบัตรเปลี่ยนชื่อก็มีนะครับเนาะแล้วก็มีตัวละครเคมาขายด้วยนะครับวงน้องเออก็จะประมาณเลยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับวงน้องว่ากิจกรรมอัปเดตเข้ามาก็เป็นประมาณนี้นะครับวงน้องแล้วก็กิจกรรมตัวนี้นะครับวงน้องก็คือเป็นกิจกรรมตัวนี้เลยนะครับวงน้องที่แบบว่ามาแจกให้ฟรีๆนะครับวงน้องก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะก็คือจะมีทางด้านของหมวกผู้หญิงนะครับเนาะหนึ่งใบนะครับวงน้องเราก็มีชุดด้วยนะครับเนาะเราก็จะมีทางด้านของโทเค็นนะครับวงน้องเราก็นี่เลยนะครับเนาะบัตรทองนะครับวงน้องเราก็จะมีทางด้านของการ์ดปืนด้วยนะครับเนาะก็คือเป็นบัตรปืนนะครับวงน้องมีชุดนะครับเนาะเราก็มีหมวกของผู้ชายด้วยนะครับวงน้องก็เป็นประมาณเลยนะครับเนาะของที่แบบว่าจะมาแจกให้ฟรีๆนะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะก็ถือว่าสุดมากๆเลยนะครับวงน้องก็ฝากกันด้วยละกันนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากรู้ว่าของฟรีจะมีอะไรนะครับวงน้องก็คือของฟรีในครั้งหน้านะครับเนาะหรือว่าเดือนมกรานะครับวงน้องก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะอันนี้นะครับวงน้องก็เป็นทางด้านของของฟรีนั่นเองนะครับเนาะก็จับประมาณเลยนะครับวงน้องก็ถือว่าสุดจัดๆเลยนะครับเนาะก็ถือว่าถ้าใครอยากได้ถ้าใครอยากโดนนะครับวงน้องก็คือรออีกนิดนึงนะครับเนาะเดือนมกรานะครับวงน้องมีของมาแจกฟรีเยอะมากจริงๆนะครับวงน้องก็ฝากกันด้วยละกันนะครับเนาะ แล้วก็ยังไม่หมดเท่านั้นนะครับน้องสำหรับของฟรีๆนะครับเนาะก็คือใครที่แบบว่าอยากรู้นะครับเนาะว่ากิจกรรม top up นะครับน้องจะมีอะไรบ้างนะครับเนาะแล้วก็กิจกรรม top up แนนต่อไปนะครับน้องก็คืออันต่อไปนะครับเนาะจะสวยแค่ไหนหรือว่าเป็นอะไรนะครับน้องวันนี้นะครับเนาะพี่ก็มีรีวิวด้วยนะครับน้องเออก็จะประมาณเลยนะครับเนาะเพราะว่าคนก็ขอมาเยอะเหมือนกันนะครับเนาะว่าให้พี่นะครับรีวิวกิจกรรม top up อันต่อไปเลยนะครับน้องเออเดี๋ยวพี่จัดการให้นะครับเนาะว่ากิจกรรม top up อันต่อไปนะครับน้องมีอะไรนะครับเนาะแล้วก็จะเป็นยังไงนะครับน้องก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าของฟรีที่ทุกคนจะได้ก็เป็นประมาณนี้นะครับน้องก่อนที่จะไปรีวิวกิจกรรม top up นะครับเนาะพี่ขอรายงานของฟรีนะครับน้องก็คือจะมีทางด้านของตัวละครนะครับเนาะที่สามารถซื้อได้ด้วยเหรียญก้อนนะครับน้องเราก็จะมีทางด้านของกิจกรรมตัวนี้นะครับน้องนี่เลยนะครับเนาะที่แบบว่ามาแจกให้ฟรีๆนะครับเนาะที่สามารถรับได้ทุกคนรับได้ยกเซิร์ฟเลยนะครับน้องก็ถือว่าสุดจะจัดเลยนะครับเนาะกับกิจกรรมตัวนี้นะครับน้องก็คือแจกให้ทุกคนแน่นอนนะครับเนาะแล้วก็รับได้ยกเซิร์ฟแน่นอนนะครับน้องมาเรามารีวิวกิจกรรม top up กันเลยดีกว่านะครับน้องก็คือกิจกรรม top up ในอนาคตนะครับน้องก็คือพี่บอกเลยนะครับเนาะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับน้องก็จะเป็นทางด้านของกิจกรรม top up นะครับน้องนี่เลยนะครับเนาะก็คือถ้าเติมครบห้าร้อยเพชรนะครับน้องก็รับไปเลยนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของกระเป๋าตัวใหม่นะครับน้องที่แบบว่าเป็นโลกของเราแบบนี้เลยนะครับน้องก็ถือว่าสวยมากๆนะครับเนาะก็เป็นกิจกรรม top up นะครับน้องก็เติมครบห้าร้อยนะครับเนาะเราก็จะมีทางด้านของ skin เป็ดน้อยด้วยนะครับน้องก็คือในส่วนของ skin เป็ดน้อยนะครับน้องก็เติมครบสามร้อยเพชรเท่านั้นนะครับน้องก็จะประมาณเลยนะครับน้องก็ถือว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับน้องอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราแน่นอนนะครับน้องก็ถือว่าสุดจะจัดเลยนะครับน้องก็ถือว่าถ้าใครอยากได้นะครับน้องพี่บอกเลยนะครับน้องว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับน้องก็คืออัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราแน่นอนนะครับน้องก็เป็นทางด้านของกิจกรรม top up ตัวใหม่นะครับน้องที่แบบว่ากำลังจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานี่นะครับน้องก็จะประมาณเลยนะครับน้องก็ฝากกันด้วยละกันนะครับน้องสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้เองครับน้องๆก็คืออดใจรออีกนิดนึงนะครับเนาะเพราะว่าเดือนมกรานะครับน้องๆมีของมาแจกเยอะแยะมากมายแน่นอนนะครับน้องๆก็จะประมาณเลยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับว่าสายฟรีทุกคนนะครับชอบเดือนนี้แน่นอนนะครับน้องๆเพราะว่าเดือนนี้นะครับเนาะจะมีทางด้านของการซื้อตัวละครฟรีๆได้นะครับน้องๆแจกของให้ฟรีๆนะครับเนาะแล้วก็พี่บอกเลยนะครับน้องๆพี่ก็จะแจกจัดหนักจัดเต็มเหมือนกันนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้เอาไล่นะครับน้องๆก็ขอกันมาได้เลยนะครับเนาะอันไหนที่พี่พอแจกให้ได้เดี๋ยวพี่ทำการแจกให้แล้วกันนะครับน้องๆไม่ว่าจะเป็นทางด้านของตัวละคร skin ปืนถาวรนะครับน้องๆหรือว่าอะไรนะครับเนาะที่พี่พอแจกให้ได้นะครับน้องๆแล้วก็ใครที่มาคอมเมนต์นะครับเนาะกดไลค์กดแชร์แล้วนะครับน้องๆพี่ก็จะมีการสุ่มคอมเมนต์แจกด้วยนะครับเนาะก็ฝากกันด้วยละกันสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่ามาคอมเมนต์นะครับน้องๆพี่ก็มีกิจกรรมทางด้านคอมเมนต์ด้วยนะครับน้องๆก็จับประมาณเลยนะครับเนาะก็ฝากกันด้วยละกันนะครับน้องๆก็เป็นไงบ้างครับน้องๆสำหรับวันนี้นะครับเนาะพี่ก็ทำคลิปประมาณนี้นะครับน้องๆมาตอบคำถามให้แล้วนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของการซื้อตัวละครฟรีๆได้นะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้ตัวละครฟรีๆนะครับเนาะที่แบบว่าซื้อได้ด้วยเหรียญโกนะครับน้องๆก็คืออัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราแน่นอนนะครับน้องๆก็ฝากกันด้วยละกันนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับน้องๆเราก็ อย่าลืมนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนที่เข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับน้องๆก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยละกันนะครับเนาะคนละหนึ่งทีเท่านั้นนะครับน้องๆก่อนที่จะจากลากันไปที่นะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับน้องๆพี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับเนาะแล้วก็อย่าลืมนะครับน้องๆใครที่แบบว่าเป็น เอฟ ซี คนใหม่นะครับเนาะเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์หรือว่ากดติดตามนะครับน้องๆก็ฝากกดติดตามหน่อยละกันนะครับเนาะเพราะว่าตอนนี้นะครับน้องๆก็เหลืออีกไม่กี่หมื่นแล้วนะครับเนาะจะครบสองแสน sub แล้วนะครับน้องๆก็ฝากกันด้วยละกันนะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับน้องๆบ๊ายบาย